ทุกวันนี้เรามีโครงการอวกาศเยอะแยะมากมายเลยนะครับส่งจรวดขึ้นไปเนี่ยแทบจะทุกๆสัปดาห์เลยทีเดียวทั้งขึ้นไปปฏิบัติภารกิจทั้งขึ้นไปปล่อยดาวเทียมให้ลอยอยู่บนวงโคจรค้างฟ้าใช่ไหมฮะ ดาวเทียมก็มีเป็นหมื่นๆดวง เชื่อไหมครับสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบัน กำลังจะเป็นหายนะที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยที่ลอยอยู่บนท้องฟ้ามันจะตกลงมาสู่โลกเราในวันข้างหน้า เรื่องเล่าอวกาศ ซึ่งการที่เศษขยะอวกาศเหล่านั้นนะครับที่ถูกทิ้งอยู่นะครับ ตกลงมาบนชั้นบรรยากาศโลกเข้าสู่พื้นโลก อะไรที่เป็นอันตรายมากที่สุดครับ เครื่องบินไงครับเครื่องบินโดยสารที่เราใช้โดยสารกันในระหว่างประเทศนี่แหละครับ อันนี้แหละนี่คือหายนะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะ เพราะว่าอะไรมีการศึกษาวิจัยว่า เครื่องบินในอนาคตนะครับเครื่องบินเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคในการบินมากยิ่งขึ้น เพราะว่าขยะอวกาศเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้น ดาวเทียมไม่ว่าจะเป็น Starlink หรือว่าของ SpaceX นะครับหรือว่าของยี่ห้อไหนก็ตามแต่ที่มีอยู่บนท้องฟ้าเราตอนนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นดวง นะครับ ดาวเทียมเหล่านี้มีอายุครับดาวเทียมทุกดวงมีอายุ พอเวลาถึงอายุเนี่ยคำว่าหมดอายุของดาวเทียมก็คือดาวเทียมทุกดวงเนี่ยถ้าเป็นดวงใหญ่ๆหน่อยเขาจะมีชุด จรวดขับดันเล็กๆเพื่อเอาไว้แต่งตำแหน่งและ และพิกัดของตัวเอง ใช่ไหมฮะถ้าเตี้ยไป คือไอ้วัตถุที่ลอยอยู่ดาวค้างฟ้าเนี่ยนะฮะอยู่วงจรค้างฟ้าบนโลกเราเนี่ยสมมุติลอยอยู่เหนือพื้นโลกสักประมาณสี่ร้อยกิโลเมตร ถามว่ามันลอยอยู่อย่างนั้นไปได้เรื่อยๆไหมมันลอยไปได้นะครับแต่โอกาสที่องศามันจะผิดเนี่ยแล้วมันจะค่อยๆมุดลงโลกเนี่ย มันจะเกิดขึ้นทีละนิดครับ ทีละศูนย์จุดกว่ากว่าองศาแล้วผ่านไปหนึ่งปีสองปีมันวิ่งวนวันหนึ่งตั้งสี่รอบห้ารอบเนี่ยนะฮะองศามันจะค่อยๆต่ำลงต่ำลง ดาวเทียมเหล่านี้เนี่ยจึงจะมีชุดจรวดขับดันเล็กๆนะฮะมี booster เล็กๆเพื่อที่จะแต่งตำแหน่งตัวเองแล้วก็แต่งความสูงของตัวเองไว้เพื่อให้มันสามารถทำงานได้ที่ผมเคยเล่าไปในตั้งแต่สมัยล้ำหน้าโชว์ว่าอ๋อผมรู้ละ ผมคิดว่าตอนแรกคิดว่าคำว่าดาวเทียมหมดอายุเนี่ยคิดว่ามันคือ มันเสื่อมสภาพหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันใช้งานไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะฮะจริงๆไม่เลย สิบกว่าปียี่สิบปีดาวเทียมเนี่ยวัสดุยังแข็งแรงทนทานยังใช้งานได้อยู่แต่ที่มันหมดอายุเพราะ booster มันแต่งตำแหน่งไม่ได้อีกแล้วแล้วมันก็ค่อยๆตกลงมา เมื่อถึงอายุของมันครับดาวเทียมทุกดวงเนี่ยมันจะตกลงสู่พื้นโลก แล้วลองนึกภาพดูครับถ้าเรามีเป็นจำนวนหมื่นดวงหรือจากวันนี้เป็นต้นไปนับไปอีกห้าปีสิบปี เราจะมีดาวเทียมอยู่รอบโลกเราเนี่ยนะฮะโลกเราเนี่ยมันจะเหมือนแบบ มันจะเหมือนก้อนอาหารก้อนหนึ่งเศษอาหารชิ้นหนึ่งที่มีแมลงวันตอมอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยไอ้พวกเนี่ยที่มันทยอยหมดอายุมันจะหล่นลงสู่โลกซึ่งการหล่นแบบไร้ทิศทางอันนี้แหละครับอันตรายมากๆมันจะเป็นอันตรายต่อเครื่องบินโดยสารนะฮะ เพราะว่าเนี่ยเขา พลอตออกมาเป็นแมปแบบนี้นี่คือแผนที่โลกแล้วจุดที่เป็นเส้นสีฟ้าๆนั่นคือเส้นทางการบินของเครื่องบินใช่ไหมฮะเส้นที่เป็นเส้นประๆเขียวๆเหลืองๆก็จะเพิ่มความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นตรงจุดที่เป็นสีแดงคือจุดที่มีการเครื่องบินขึ้นลงหนาแน่นมากที่สุด นะฮะเพราะฉะนั้น โอกาสนะครับนี่คือรายงานของ The Aerospace Corporation บอกว่าโอกาสที่เครื่องบินจะชนกับวัตถุที่ตกลงมาจากอวกาศ มีโอกาส ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะมีโอกาสหนึ่งในแสน แล้วทุกๆปีโอกาสนี้มันจะเพิ่มมากขึ้น ผ่านไปสิบปียี่สิบปีมันอาจจะเหลือแค่หนึ่งในร้อยเพราะหนึ่งในร้อยเนี่ยโอ้โห ทุกๆเที่ยวบินทุกๆร้อยเที่ยวบิน อาจจะมีปัญหาในการชนเศษขยะอวกาศเหล่านี้ได้ นะครับ แล้วไม่ต้องชิ้นใหญ่นะครับเขาบอกว่าโอ้ยบางทีดาวเทียมไม่ต้องห่วงหรอกครับดาวเทียมเข้ามาในชั้นบรรยากาศก็เผาไหม้หมดแล้วการเผาไหม้หมดเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องดีแต่ถ้าไม่หมดแล้วมีชิ้นส่วนบางชิ้นเล็ดลอดลงมาได้ เขาบอกว่าชิ้นส่วนเล็กๆแค่หนึ่งกรัม ถ้าตกลงมาใส่กระจกของห้องนักบินคนขับ หรือเครื่องยนต์ของเครื่องบิน โอกาสที่เครื่องบินจะเสียหายมีมากครับ เพราะฉะนั้น อย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยดาวเทียมมันก็ดวงเล็กๆมันน่าจะไม่เหลือเศษตกลงมาหรอก อย่าลืมนะครับว่า ตลอดหลายสิบปี เอาเป็นว่า สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วกันตั้งแต่เรามีจรวดที่สามารถขึ้นไปบน อวกาศได้เนี่ยนะฮะ ทุกครั้งเนี่ยจรวดเนี่ยตัวจรวดหลักเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหตอนเป็น Saturn ไฟว์ คือทิ้งทั้งหมดนั้นเลยไว้ไว้เลยนะอย่าง Apollo สิบเอ็ด เนี่ยไม่ว่าจะเป็น booster ที่อยู่ด้านข้าง หรือไอตัวจรวดหลักตรงกลางที่เป็น Saturn ไฟว์ พอมันเชื้อเพลิงหมดแล้วสลัดออกจากตัวยานแล้วเนี่ยไอเศษส่วนเหล่านั้นไอชิ้นส่วนใหญ่ๆเหล่านั้นเนี่ยโอ้โหเท่ากับตึกสูงประมาณสิบชั้นน่ะ มันลอยอยู่บนอวกาศนะครับมันถูกทิ้งไว้อยู่บนนั้น ซึ่งทั้งหมดเนี้ยถ้าเกิดวันหนึ่งมันตกลงมากว่าโอกาสที่มันจะเผาไหม้ไม่หมดแล้วมันอาจจะกลายเป็นชิ้นส่วนจำนวนเยอะแยะมากมายมหาศาลแล้วหล่นลงมาโดนเครื่องบิน มีโอกาสสูงมากครับ นะฮะ แล้วผมอยากจะบอกว่า โครงการที่เขาวิจัยนี้นะครับ The Aerospace Corporation เนี่ยนะครับเขาบอกว่านับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้เรามีเศษซากของจรวด booster ที่เราทิ้งไว้อยู่บนอวกาศ ทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สองพันสามร้อย ชิ้นครับ ไอ้พวกเนี้ยมันจะทยอยตกมาในวันข้างหน้า ซึ่งอันนี้แหละจะเกิดเหตุอาเพศแล้วก็จะเกิดหายนะอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่ทุกคนเขากำลังกังวลนะครับว่า อ่ะยกตัวอย่างอย่างตอนจรวดลองมาร์ชของจีนเนี่ยนะฮะ booster หลุดออกมาระเบิดตุ้มใช่ไหมฮะคือหลุดออกมาก่อนก่อนถึงจุดที่จะสลัดออกหลุดออกมาก่อน เสร็จแล้ว ไอ้ booster ตัวเนี้ยพอเขาเห็นว่ามันระเบิดที่จุดนี้ใช่ไหมแล้วมันกำลังจะตกลงสู่พื้นโลกเขาคำนวณสดๆเนี่ยเขาต้องปิดการเดินสายการบิน ตรงบริเวณนั้นเป็นวงกว้างเลยนะครับเพื่อหลบหลีกให้มันตกลงไป สุดท้ายมันตกลงที่ประเทศจีนถูกไหมฮะก็ตกกลับมาที่จีนเองก็ตรงแถบๆนั้นก็คือต้องหยุดบินไปเลย ถ้าในอนาคตเราเดินทางนะครับแล้วบอกว่า สนามบินปิดงดเครื่องบินขึ้นลง อากาศก็ดีไม่มีพายุไม่มีอะไรเลยแต่ทำไมถึงบินไม่ได้ แปลว่ามีขยะอวกาศกำลังจะหล่นลงบริเวณนั้นทำให้เครื่องบินบินไม่ได้ ระวังกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลากันยกใหญ่ เรื่องเล่าอวกาศ